โอ้ยเครียด
เป็นไรเนี่ย
ทำงานไม่ได้เลยเนี่ย ไม่รู้จะไปหาข้อมูลจากไหน เป็นเศร้า
สงสารน่ะเอานี่ไป
เฮ้ย เออว่ะ huawei Nova สิบเอ็ด เขาใช้บริการ Google ได้นี่หว่า
เดี๋ยวนี้มือถือ huawei เขาใช้ Google ได้แล้วนะ ไม่ว่าจะ Google Search Google Drive Google Map รวมถึงบริการอื่น ๆ ของ Google ก็ใช้ได้ครบ
huawei
ใช้ Google ได้แล้วนะ
นี่ ทั้งหมดอ่ะยี่สิบ
นี่ครับ
อุ้ยพ่อหนุ่ม แบงค์หมดอ่ะ เอาเหรียญแทนได้ปะ
เหรียญสิบเนาะ
เหรียญบาทจ้า
เดี๋ยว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 แป๊บนึง มิว มีให้พี่ยืมยี่สิบป่ะ
เอ้า แล้วทำไมพี่ไม่สแกนจ่ายล่ะโหยโนวาสิบเอ็ดอ่ะ เขาใช้แอปธนาคารสแกนจ่ายได้เลย
เออว่า
นี่ คิว อาร์ code จ้า
เรียบร้อยค่ะ huawei
ใช้แอปธนาคารได้แล้วทุกแอป
กดลิงโทนฟังดีกว่า เอ้าวนกลับมาเพลงเดิมอีกแล้วเซ็งอ่ะเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวชนะแล้ว แต่มีแค่เกมงูนี่หว่า แล้วจะเล่นอะไรอีกเนี่ยเซ็งอ่ะ huawei Nova สิบเอ็ด ฟังเพลงใน Spotify ได้ เล่นเกมได้แบบมันๆ ดูหนังใน Netflix ได้ ว้าว huawei ใช้แอป Entertainment ได้แล้วนะ
หุยกระเป๋าสวยมากอ่ะโอ้ยนี่ไง กดไปตามแฮชแท็กอ๋อ ร้านนี้ต้องจัดแล้วแหละ โห สวยมากที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไหนดูซิ อ๋อ ไม่ได้แล้ว ต้องจองตั๋วด่วนอุ้ยโปรแรงมาก จะทันชาวบ้านเขาไหมเนี่ย ไหนดูซิ อ๋อ แถวนี้เอง ต้องรีบไป เดี๋ยวตามคนอื่นไม่ทัน อุ้ยข่าวนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยเหรอ ไม่ได้แล้ว ต้องเผือกแซ่บมากจริง huawei มีแอปพลิเคชันโซเชียลให้เล่นได้แล้วทุกแอป